สวัสดีจ้า มาพ้อกับคนเลี้ยงควายอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็ฮอดเวลาก็มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พาสาวๆมากินน้ำ กินน้ำก่อนที่สิออกไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง แล้วก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายจั่งค่อยพามาอีกเนาะ ช่วงนี้น้ำก็แห้งเด้อพี่น้อง ดินก็เริ่มแตกเถิบไปเบิดแล้ว หญ้าก็บ่มีบ่เกิดเนาะ ฝนบ่ตก บรรยากาศ โอ้ พี่น้อง เห็นงูบ่ ย่างไปย่างมาก็มาพ้องูเนาะ นะพี่น้อง เห็นงูไหม เห็นงูไหม บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลอะก็แห้ง ช่วงนี้ฝนบ่ตกก็เป็นหน้าแล้ง